ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะ นกก็สิพามาเพาะ เมล็ดพันธุ์กระท่อมค่ะ แต่ว่านกสิเพาะแบบระบบปิดนะคะ จากการแนะนำของพี่ที่ว่า อยู่นราธิวาสนะคะเนาะ เพราะว่าพี่อยู่นราธิวาสอะ เพิ่นก็แนะนำให้นกเพาะลักษณะจั่งซี้ค่ะ โอกาสนะคะ โอกาสที่จะงอก แล้วก็โอกาสที่จะขึ้นก็คือมีมากค่ะเนาะ อันนี้นกก็ได้คำแนะนำจากพี่ที่ว่าอยู่นราธิวาสเด้อค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พี่เพิ่นบอกว่าดินนะคะ ดินเฮาก็ใส่ดินแบบว่าดินถุงก็ได้ นี่ค่ะ เฮาใส่เป็นดินถุงซี้ก็ได้ อุปกรณ์ที่เตรียมนะคะ ก็สิมีดินอันนี้ แล้วก็จะมีกล่องนะคะ กล่องวัสดุเหลือใช้ก็ได้ หรือเฮาจะไปซื้อใหม่ก็ได้ หรืออันใดที่มันมีในบ้านเรือนเฮาก็ได้ค่ะเนาะ แล้วก็น้ำเด้อค่ะ อันนี้น้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้เมล็ดพันธุ์อันที่ว่านกเคยให้เพื่อนๆพี่ๆเบิ่งนะคะ ที่ว่าต้นที่ว่านกเคยลงดินไว้นะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ของนกเองนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาเตรียม นี่ค่ะ เฮาก็เอาดินใส่ในนี่ก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ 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 พอเฮาเอาดินใส่ในนี่แล้วก็กะว่าให้ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งของกระอับค่ะ แต่ว่าเมล็ดนี่นกสิบ่อันเพาะหมดนะคะเนาะ เพราะว่านกสิแยก เขาเอิ้นว่า ถ้าเฮาหว่านเมล็ดให้มันติดหลายอะ เวลาเฮาเอาเบี้ยพันธุ์เขาออกมาเนี่ย มันจะเอาออกยากเนาะ อันนี้พี่ที่อยู่นราธิวาสเพิ่นก็แนะนำนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดินก็ประมาณครึ่ง ดินก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของกระอับ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาน้ำวิดใส่ค่ะ กะว่าใส่แบบว่าให้มันจุๆค่ะ แต่ว่าบ่แฉะหลายเด้อค่ะ เฮาก็เบิ่ง เฮากดเบิ่งค่ะ เนี่ย เฮาไอ้นี่เบิ่งได้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เฮาเอาแบบจุๆ เด้อค่ะ เฮาแบบจุๆ ถ้าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าจุๆ อะไรคะ <laughs> แต่ว่าภาษาไทยนี่น่าจะเป็นแบบว่าแฉะแฉะหน่อย แต่ว่าก็บ่ถึงแบบว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังอะ บ่ถึงกับว่าน้ำเละไหมค่ะ เนาะ บ่ถึงกับน้ำเละ ประมาณนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมันเละไปไหม พี่เพิ่นบอกว่าเอาให้แบบพอดีพอดี เดี๋ยวนะคะ เฮาเบิ่งในสภาพดินได้ค่ะ เฮาเบิ่งแบบสภาพดินได้ น่าสิประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเด้อ นกว่ามันแฉะไป เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวนกไอ้นี่ดินก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้น่าสิได้ ถ้าแฉะหลายจั่งซี้ เดี๋ยวเมล็ดเขามันเน่าเด้อค่ะ ต้องแบบพอดีพอดี อันใดที่เป็นก้อนเฮาก็สามารถเคลียร์ออกได้ค่ะ นี่ค่ะ นกสิเพาะแบบระบบปิดเด้อค่ะ นกสิเพาะแบบระบบปิดเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เนี่ยนก อันใดที่มันเป็นก้อนๆ นะคะ เนี่ยเฮาก็เอา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ บัดนี้เฮาก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ของนกเองนะคะ ที่นกพร่ำเพียร ที่เก็บเมล็ดต้นที่ว่านกเคยลงดินไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เนี่ยมันสิเกาะนำถุงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะ มือนกอาจสิเลอะหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันเลอะดิน ก็บ่เป็นหยังค่ะ การเกษตร นกต้องเก็บอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าลมมันปลิวแล้วมันบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิปลิวหายหมดเสียดาย <laughs> เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เขานิดเดียวเองค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น เมล็ดที่ของนก ขยายพันธุ์เองนะคะนี่ นกบ่ได้สั่งมาจากไสนะคะเนาะ ก็เป็นต้นที่ว่านกเคยลงดินไว้ไหมค่ะ ที่ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งค่ะ อันนี้เฮาก็มาเตรียมหว่านเมล็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บัดนี้ก็มาถ่าลุ้นเด้อค่ะ บัดนี้ว่ามันสิขึ้นประมาณใดนี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่าหว่านให้มันชิดหลายเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ เพราะว่าถ้าชิดหลายเนี่ย เวลาเราเอาเมล็ดพันธุ์เขาออกมาเนี่ย เอาเบี้ยน้อยเขาออกมา มันสิออกน้อย มันสิออกแบบ มันสิออกแบบว่าติดติดกันเกินไปไหมค่ะ เดี๋ยวนะคะ มือนกมันเปียก เนี่ย มันต้องลูบลงค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่เนี่ย มันสิติด ถ้ามือเปียกบ่ได้นะคะ เนี่ย มันสิคล้ายๆก็สิเป็น เอิ้นว่าอิหยังอะ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย มันสิติดเลยเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเห็นบ่นี่ โอ้ นกลืมเช็ดมือให้มันแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่านกสิบ่ทันได้เพาะหมดนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่านกสิเพาะกระอับหนึ่งก่อนเด้อค่ะเนาะ นกสิเพาะกระอับหนึ่งก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็จากคำแนะนำของพี่ที่อยู่นราธิวาสนะคะเนาะ เพิ่นก็ นกก็โทรถามเพิ่นนะคะเนาะ แล้วก็ถามเด้อค่ะว่าแบบใดจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้านกสิเพาะเมล็ดก็คือว่าเฮ็ดประมาณนี้ประมาณนี้ นกก็ขอขอบพระคุณนะคะ ความรู้จากพี่ที่อยู่นราธิวาสเด้อค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สายพันธุ์ใหม่ที่จะส่งมาให้นะคะ เป็นก้านแดงชุมพร <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็เป็นก้านแดง เป็นก้านแดงของที่ว่าอยู่ภาคของนกอะค่ะ นี่ค่ะ พอเพาะเมล็ดแล้วก็สิประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลองเบิ่งเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ อันนี้นกสิเพาะระบบปิดเด้อค่ะ นกสิเพาะระบบปิด อันนี้ฝาเขาอยู่ด้านล่างนะคะเนี่ย ฝาอยู่ด้านล่างนี่ค่ะ เดี๋ยวนกก็สิปิด แล้วก็สิเขียนวันที่ไว้ ก็จากนี้ไป 15 มื้อเด้อค่ะเนาะ จากนี้ไปประมาณ 15 มื้อ เดี๋ยวก็มาเบิ่งผลงานนะคะว่าเพาะเมล็ดของนกนี่สิขึ้นบ่เด้อค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นขึ้นสักประมาณสัก 60-70% เนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ว่าอยากได้ต้นเด้อค่ะเนาะ ก็ถ่าเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวนกก็สิแจกนะคะ นกบ่ขายหรอก เดี๋ยวนกสิแจกนะคะเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ว่านกมีอยู่เองนะคะเนาะ ก็จากเมล็ดพันธุ์ที่ว่านก ต้นที่ว่านกลงหลุมไว้นะคะ ต้นที่นกลงหลุมไว้ก็สิประมาณนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จั่งใดก็คลิปนี้นะคะ นกก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นแรงใจเด้อค่ะ จั่งใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆมีหยังสิแนะนำก็แนะนำนกได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะเนาะ ก็นกก็ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ บางคลิปนกก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะเนาะ เพราะว่างานหลายค่ะ มื้อๆหนึ่งแทบสิบ่ได้หายใจเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ <laughs> นกไปสวนนั่นสวนนี่ แม่นค่ะ เพราะว่ามันก็งานหลายนะคะเนาะ จั่งใดอะคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ อันนี้เพาะเมล็ดกระท่อมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ปกติแล้วนกบ่เคยเพาะเมล็ดกระท่อมนะคะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากปลดล็อกมาแล้วก็นกอยากเก็บสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์นะคะเนาะ แล้วก็ถ้าอันนี้มันขึ้นจักประมาณ 50-60% จั่งซี้ ถ้าขึ้นจักต้นนะคะเนาะ ก็ถ้าให้ใหญ่ เดี๋ยวนกก็ผู้ใดอยากได้ นกก็สิแจกๆไปเด้อค่ะเนาะ ก็เอาไปปลูกเป็นพืชสมุนไพรนะคะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ